โอ้ ว่าแต่ได้ยินเสียงเฮาเอาใส่นี่เพิ่นก็มาเลยครับ กำลังใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องเด้อ กลายเป็นโตเหลืองคือเป็นปลาดุกนาเฮาครับผมนี่ ก็สิโตเหลืองออกแบบคือกันกับปลาดุกนาเด้อครับเด้อ คือสิเป็นคล้ายกันกับปลาดุกอุ๋ยเลยครับพี่น้อง โตเพิ่นจะเหลืองน่ากินครับผมนี่ โตใหญ่ โตใหญ่ไวครับพี่น้อง แป๊บเดียว เฮาเลี้ยงแป๊บเดียวนี่ก็สามารถสร้างอาหารแล้วก็สร้างรายได้ให้เฮานำเด้อครับเด้อ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งปลาดุกเฮาครับผม ตัวนี้ก็คือเป็นปลาดุก ว่าง่ายๆก็เป็นปลาดุกยักษ์เนาะครับพี่น้องเนาะ หรือเอิ้นอีกทีหนึ่งก็คือเป็นปลาดุกรัสเซียครับผม เพราะว่าเฮาก็จะเอามาเลี้ยงใส่บ่อดินไว้ นี่กับน้องน้อยครับผม นี่น้องน้อยเพิ่นก็มาเล่นน้ำ ติ้งติ้งติ้ง มาดูปลานะครับเนาะ มาเบิ่งปลาครับพี่น้อง นี่แหละครับผม ความกว้างความยาวของบ่อเฮานี่ก็อยู่ประมาณ ความกว้างนี่ 6 เมตรเด้อครับเด้อ ความยาวนี่ 10 เมตรครับผม เพราะว่าเฮาสิเลี้ยงไว้เป็นบ่อน้ำตื้นนะครับเนาะ ความลึกของบ่อนี่ก็อยู่ประมาณ เหลืออยู่ประมาณ 50 เซนเด้อครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะได้เติมน้ำเข้าครับผม เพราะว่านี่ก็คือหน้าร้อนเนาะครับเนาะ เฮาจะได้มาเติมน้ำใส่อีกเทื่อหนึ่ง เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งปลาดุกยักษ์ มาแล้วครับผม อู้น อู้น ว่าแต่ได้ยินเสียงเฮาเอาใส่นี่เพิ่นก็มาเลยครับ กำลังใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ก็คืออยู่ประมาณ 2 เดือนแล้วครับพี่น้อง 2 เดือนแล้วครับพี่น้องนี่ โตใหญ่ขนาดนี้แล้ว เฮามาอัปเดตเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง 2 เดือนแล้วครับ เพราะว่าจะเลี้ยงพร้อมกันกับปลาเข็งนะครับเนาะ ตัวนี้ก็คือรุ่นนี้พอกินแล้วครับพี่น้อง พอกินแล้ว แต่ว่าถ้าอยากขายก็อยากให้ใหญ่อีกจักหน่อย ให้ใหญ่อีกจักหน่อยครับผม ก็จะพอขายนะครับเนาะ เดี๋ยวจะเอาขึ้นไว้เทิงโคกให้พี่น้องได้เบิ่งโตเพิ่นนำแหน่ เพราะว่าตัวนี้ก็คืออยู่ในบ่อ ในบ่อน้ำแบบคล้ายๆกับขี้ดินขี้หินนะครับพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เลยกลายเป็นโตเหลืองคือเป็นปลาดุกนาเฮาครับผมนี่ ก็สิโตเหลืองออกแบบคือกันกับปลาดุกนาเด้อครับเด้อ คือสิเป็นคล้ายกันกับปลาดุกอุ๋ยเลยครับพี่น้อง โตเพิ่นจะเหลืองน่ากินครับผมนี่ โตใหญ่ โตใหญ่ไวครับพี่น้อง แป๊บเดียว เฮาเลี้ยงแป๊บเดียวนี่ก็สามารถสร้างอาหารแล้วก็สร้างรายได้ให้เฮานำเด้อครับเด้อ ตรงนี้บ่าวนองก็เฮ็ดอยู่ประมาณห้าบ่อครับ เฮาเอามาเฮ็ดหมุนเวียนอยู่นี่เนาะ ก็คือเป็นส่ำเฮาได้เลี้ยงปลา แล้วก็ได้กินปลาเจ้าของล่ะครับพี่น้อง หลักๆแล้วก็คือเฮาจะให้เน้นก็คือให้เป็นอาหาร แล้วก็เป็นเมนูของเฮาเนาะครับเนาะ เวลาเฮาบ่ได้เข้าตลาดจั่งซี้ก็คือนี่แหละครับผม แหล่งอาหารของเฮา ให้พี่น้องสร้างแหล่งอาหารไว้ก่อนครับผม เริ่มแรกเนาะ ให้เฮามีอยู่มีกินแล้วครับผม เฮาก็สิอยู่อย่างพอเพียงเนาะครับเนาะ ตรงนี้ก็คือสร้างแหล่งอาหารไว้ห้าบ่อครับ เหลือกินเฮาก็ได้ขายครับผม ตรงนี้ก็สิแบ่งโซนกันไปนำ มีปลาเข็ง มีปลาสวายนะครับเนาะ เป็นปลาทับทิม นี่ก็สิเป็นบ่อปลารวม เดี๋ยวจั่งจะพาพี่น้องอัปเดตเบิ่งแต่ละบ่อไปเนาะครับเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เฮาก็จะฮอดสงกรานต์แล้วครับพี่น้องเนาะ ผู้กำลังจะมาจากกรุงเทพฯก็ขอให้เดินทางถึงบ้านโดยปลอดภัยเด้อครับเด้อ มาเล่นสงกรานต์บ้านเฮาเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่นางในหัวแลครับผม จิ๊บจิ๊บ จิ๊บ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  นี่ ให้เดินทางปลอดภัยเด้อครับพี่น้องเด้อ สู่คู่สู่คนเลยครับพี่น้อง บ่ว่าอยู่ทางใกล้ทางไกลเนาะ มาเยี่ยมยามพ่อแม่เฮา มาเล่นน้ำบ้านเฮาครับพี่น้อง มาเล่นสงกรานต์ นี่แหละครับผม บ่าวนองกะเลี้ยงปลา นี่ครับ เฮ็ดอยู่หม่องเก่าเฮาแหละ เลี้ยงปลา ปลูกผัก เลี้ยงไก่อยู่นี่นะครับพี่น้อง แต่ก่อนนี่ก็จะเลี้ยงตั้งแต่ปลานะครับเนาะ ก็สิบ่ได้ปลูกของใส่ เอาไปเอามาก็ปลูกพวกต้นไม้ใส่ เริ่มสิใหญ่ไปเรื่อยครับพี่น้อง เพราะว่าอยู่ในสาปลาเฮานี่ ในคันนาเพิ่นก็อยากปลูกใส่อยู่ครับ เพิ่นบ่ใหญ่ เพิ่นบ่ขึ้นครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นดินแก่น แล้วก็เฮาต้องมาปรุงดินใหม่ ว่าอิหยังครับ อิหยังลูกหล่ะ เฮาก็ต้องมาปรุงดินใหม่นี่ครับ ส่ำฝั่งทางนี้คือกัน นี่เฮาก็ปลูกทยอยไปเรื่อยๆครับ กกบักพร้าวแหน่ นี่ครับ อย่างละเล็กละน้อยผสมประสานกันไปเนาะ ก็สิมีชะอม ผักขาบ้านเฮาครับ นี่ล่ะ เฮาก็เฮ็ดอยู่ พออยู่พอกินแหละครับพี่น้อง นี่ก็ความสุขของบ้านเฮาเนาะ ความสุขแล้ว เวลานั้นเพิ่นก็จะเป็นแหล่งอาหารให้เฮาครับ บ่ พู้นครับ เพิ่นกำลังมา พุ้น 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 ข้ามเห็นบ่ลูก อุ้ย มันจะขึ้นมากินปลา จะมากินคนบ่นี่ โอ้ย พู้นครับ ข้างล่างนั่นก็จะบ่มีตั้งแต่ปลาดุกเด้อพี่น้องเด้อ สิมีปลาซิว เลี้ยงปลาซิวไว้นำ แล้วก็จะมีกุ้งฝอยนี่ครับ กุ้งฝอย แล้วแนมไปเขียวๆนี่ก็สิเป็นสาหร่าย คือว่าเทาบ้านเฮานี่ครับผม เวลานั้นก็เอามาปล่อยครับพี่น้อง มีเทา แล้วก็จะมีลูกปลาลูกคอกนะครับเด้อ ลูกปลาค่อ เพราะว่าสูบน้ำออกทั้งเบิด เวลาเฮาปล่อยน้ำมาลงใหม่บาดเพิ่นกระโดดข้ามมาได้ครับพี่น้อง มาจากบ่อปลารวมพู้นแหละครับ โดดข้ามมาหากันทั้งเบิดนี่ ออกแม่ออกลูกเบิดแล้วครับ อิหยังครับ นี่ครับ นี่ครับเบิ่ง ไปเลย ให้อาหารปลาไปนำนะครับ จะมีปลาทับทิมนำแน่ สิมีเป็นปลาทับทิม โอ้ โอ้ ปลาทับทิมนะครับเด้อ นี่ครับผม ก็จะได้กินจั่งซี้แหละครับพี่น้อง เหลือกินก็ได้ขายนะครับเนาะ เพราะว่าบ่าวนองก็พาพี่น้องมาเลาะชมสวนเฮายามมื้อแลงนะครับเด้อ นี่ก็คือยามมื้อแลงนำแน่ บรรยากาศเย็นๆ สบาย น้ำนี่เฮาเอามาให้เพิ่นนี่ก็จะเหลืออยู่ประมาณจัก 30 ถึง 40 เซนนี่ เฮาก็สามารถเลี้ยงปลาดุกได้ครับผม เบิ่งไซส์ปลาเฮานี่ก็เริ่มแล้วครับผม เริ่มใกล้จะได้ขายแล้ว เพราะว่าปลาดุกนี่ก็อยากเลี้ยงไว้ให้เพิ่นอยู่ประมาณจัก 3 ถึง 4 เดือนนะครับเนาะ 3 เดือนเริ่มไปนี่เฮาก็เริ่มขายได้แล้วครับพี่น้อง 3 เดือนถึง 4 เดือน เฮาก็จะเริ่มได้ขายเนาะครับเนาะ เพราะว่าถ้าเฮาขายอยู่ประมาณจัก 4 เดือน เฮาก็สิได้ราคาดี นี่แหละครับผม ไซส์ของปลาดุกเฮาอยู่ประมาณ 2 เดือนนะครับเนาะ 2 เดือนเพิ่นก็โตเริ่มสิพอดีแล้วครับผม เริ่มจะโตใหญ่ นี่เบิ่งเลยรุ่นนี้ อู้ โตงามเด้อครับพี่น้องเด้อ เพราะว่าเพิ่นก็จะออกโตสีเหลืองๆ จักหน่อยนะครับเนาะ จะคล้ายๆ กันกับปลาดุกนาเฮาครับ นี่เบิ่งเลยครับ คล้ายๆ กันกับปลาดุกนา นี่ก็จะเป็นปลาลูกคอกหรือว่าปลาค่อบ้านเฮานี่ครับ นี่ครับ น้องปลามาเบิ่งพี้ พาพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆ เลย ลูกปลาค่อครับพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็อยู่นำกันได้กับปลาดุก เห็นบ่ เห็นครับ อยู่ในป่า เห็นบ่ครับ แดงๆ เห็นบ่
อยู่ในนั้น
นะ เบิ่ง พอจะให้เบิ่ง เบิ่ง เดี๋ยวบ่าวนองจะให้เบิ่งใกล้ๆ จักหน่อยนะครับเนาะ เริ่มใหญ่แล้วครับพี่น้อง นี่ลูกปลา ลูกปลาค่อ ปลาค่อบ้านเฮา หรือว่าเป็นปลาช่อนเนาะครับเนาะ ตัวแดงๆ ครับพี่น้อง ก็คือการเฮาเปลี่ยนถ่ายน้ำนี่ก็ดีอีกแบบหนึ่ง ก็คือปลาเฮานี่เพิ่นก็จะออกลูก ปกติปลานี่หน้านี่สิบ่ทันออกลูกเด้อครับเด้อ เพราะว่าฝนนี่บ่ทันตกจักเทื่อเลยนะครับเนาะ ก็กลายเป็นบ่อนี่ก็คือบ่าวนองสูบออกเบิดเลยครับ สูบน้ำออกเบิดเลยเนาะ ดูดน้ำจากบ่อนี่ออกทั้งเบิดเลย เพราะว่าเฮาเปลี่ยนถ่ายน้ำ นี่แหละครับผม ก็คือข้อดีของเฮา เฮาเฮ็ดไว้อยู่ประมาณ 4 ถึง 5 บ่อนี่เนาะครับเนาะ ก็สามารถสร้างแหล่งอาหาร เริ่มแรกนี่ก็ขอให้สร้างแหล่งอาหารก่อน ต่อไปเฮาก็จะมีกิน แล้วก็จะได้ขายนะครับเนาะ เหลือกินเฮาก็จะได้ขาย ก็คือเฮาอยากยามใดเฮาก็ย่างมาเอาหนองสาเฮานี่ ไปเป็นปลาดุก เป็นปลาดุกหรือว่าเป็นปลาเข็ง ปลาตะเพียนนวลจันทร์นี่เฮาเลี้ยงไว้ครับพี่น้อง ก็เลี้ยงไว้ เพราะว่าแต่ก่อนนี่โซนของบ่าวนองนี่ก็คือจะเป็นบ่ได้ปลูกของใส่เด้อครับเด้อ เพราะว่าก็จะเฮ็ดเป็นแต่เกษตรเชิงเดี่ยว ก็เลี้ยงแต่ปลา พอลองเลี้ยงเบิ่งปลาแล้วก็อยากกินผลไม้ ก็เลยเอามาสลับใส่ในข้างคันนาคันคู ก็กลายเป็นฮ่มเป็นร่มเป็นเงาให้เฮาได้เนาะครับเนาะ เพียงแต่เฮาปลูกไว้สองฝั่งทางครับ เพราะว่ากลางนี่ก็คือปล่อยไว้เป็นสาปลาห้าบ่อ เพราะว่าส่วนมากก็ปลูกต้นไม้บ่ค่อยขึ้นครับ ปลูกทดลองเบิ่งแล้วน่ะ ต้นพร้าวกับกกม่วงก็ขึ้นได้อยู่ประมาณนั้นครับผม เพราะว่าเฮ็ด เอาขึ้นมาเฮ็ดอยู่ข้างบนนี่ก็อยู่ประมาณ 2 ปีครับพี่น้อง หม่องนี้ของเฮานี่ หม่องนี้ของเฮา 3 ปีเนาะ 3 ปี แล้วก็เถิบขึ้นไปเฮ็ดคลองไส้ไก่เลี้ยงปลาในนาข้าวนั่นอีก 2 ปี นี่ครับผม ก็คือเฮ็ดอยู่ข้างล่างนำนั่นก็เป็นปีหนึ่ง ก็สิไล่มาเรื่อยๆ ก็มานี่ก็ 2 ปี เดี๋ยวจั่งจะพาพี่น้องไปเบิ่งอีกครับผม เพราะว่าปลูกผักเกษตรไว้แหน่ แล้วก็เฮ็ดนี่แหละครับ ตามไร่ตามสวนเฮาเนาะครับเนาะ พอได้อยากได้กินแหละครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็อากาศร้อนแหน่ ก็เฮาก็มาถ่ายอยู่ตามสวนเฮานำเนาะครับเนาะ ไปสวนอื่นๆ แดดร้อนแฮงครับพี่น้อง เฮาก็ต้องกลับมาถ่ายอยู่สวนเฮานำแหน่ นี่แหละครับผม บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเลาะชมสวนนะครับเนาะ เบิ่งปลาเฮาไปนำแหน่ แล้วก็จะมีอาหารลดต้นทุนขาดบ่ได้ครับ ก็คือนี่จะเป็นแหนแดง แหนแดงเฮาก็หว่านลงไปเลยครับพี่น้อง นี่เป็นอาหารที่ซ่อยเฮาลดต้นทุนได้อีก นี่ครับ บ่าวนองก็จะปล่อยไว้จั่งซี้ละ หว่านลงไป เวลาปลาเฮาก็สิกินน้อยๆ เพิ่นก็จะเกิดออกมานำเนาะครับเนาะ เวลาเฮาก็จะได้เป็นอาหารลดต้นทุนนำ ส่วนทางนี้บ่แม่นว่าจะมีตั้งแต่อาหารก้อนเนาะ ก็จะเป็นแหนแดงเฮาเลี้ยงไว้ครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับ บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเลาะชมสวนเนาะครับเนาะ เฮาก็มาเบิ่งอัปเดตเบิ่งปลาดุกอุย หรือตัวนี้เป็นปลาดุกยักษ์เนาะครับเนาะ หรือว่าดุกรัสเซีย นี่แหละครับผม ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยเด้อครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวนองนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเรื่อยๆ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ